สำนักงานเกษตรอำเภอปลายพระยา สรุปผลการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร ตามระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 การถ่ายทอดความรู้ การถ่ายทอดความรู้ด้านแผนงานโครงการ สำนักงานเกษตรอำเภอปลายพระยา จัดประชุมสำนักงานประจำเดือนและประจำสัปดาห์ เพื่อร่วมวางแผนและติดตามการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร ขับเคลื่อนโครงการและภารกิจต่างๆ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร พร้อมด้วย ประธานสปก.อำเภอปลายพระยา ประธานแปลงใหญ่ รองประธานแปลงใหญ่ และเครือข่ายยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์อำเภอปลายพระยา ร่วมประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงาน คณะกรรมการเครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร คณะกรรมการเครือข่ายแปลงใหญ่ และคณะกรรมการเครือข่ายยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ระดับจังหวัดครั้งที่ 3 2565 เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ บูรณาการขับเคลื่อนงานพัฒนาเกษตรกร และติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงาน การถ่ายทอดความรู้ด้านวิชาการ ร่วมอบรมตามกิจกรรมพัฒนาความรู้ และศักยภาพในการจัดการธุรกิจเกษตรและโลจิสติกส์ โครงการพัฒนาระบบตลาดภายในสำหรับสินค้าเกษตร ในหัวข้อ การจัดการการขนส่งสินค้าเกษตรและโลจิสติกส์ และศึกษาดูงาน เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาต่อยอดตลาดเกษตรกรจังหวัดกระบี่ เข้าร่วมงานสัมมนาวิชาการ และชมนิทรรศการถ่ายทอดความรู้ หัวข้อ กระบี่เมืองปาล์มน้ำมันคุณภาพ กระบี่เมืองปาล์มน้ำมันพันธุ์ดี พร้อมด้วยตัวแทนเกษตรกรแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันอำเภอปลายพระยาและภาคี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร พร้อมด้วย นายอนิรุทธ วัฒนธรรม สมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านทะเลหอย ร่วมสัมมนาเครือข่ายศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนระดับเขต ประจำปี 2565 ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านการจัดการศัตรูพืชในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ ตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเชื่อมโยงเครือข่ายการขับเคลื่อนงานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนในระดับภูมิภาค ร่วมกิจกรรมประชุมเครือข่ายเจ้าหน้าที่ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร
การเยี่ยมเยียน ร่วมจัดประชุมคณะกรรมการเครือข่ายสพก.และแปลงใหญ่ครั้งที่ 4 ปี 2565 โดยมีประธานสพก.ประธานแปลงใหญ่ และประธานศูนย์เรียนรู้เครือข่ายสพก.อำเภอปลายพระยา เข้าร่วมประชุมดังกล่าว โดยมีการคัดเลือกคณะกรรมการสพก.ระดับอำเภอ และคณะกรรมการแปลงใหญ่ระดับอำเภอชุดใหม่ ปี 2565 วาระการดำรงตำแหน่ง 4 ปี แล้วร่วมปรึกษาหารือถึงปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งหาแนวทางการแก้ไข ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ประสบภัยทางด้านการเกษตร เนื่องด้วยเกิดวาตภัยในพื้นที่อำเภอปลายพระยา เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 เวลา 15:30 น.ซึ่งเป็นสาธารณภัย ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินบ้านเรือน พื้นที่การเกษตร และสิ่งสาธารณประโยชน์ ด้านการสนับสนุน สำนักงานเกษตรอำเภอปลายพระยา ส่งมอบต้นพันธุ์พืชผัก พืชอาหาร โครงการผลิตพืชพันธุ์ดีสำรอง ใช้ในกรณีช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัย และใช้ในภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดกระบี่ ให้แก่โรงเรียนในพื้นที่อำเภอปลายพระยา เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังให้นักเรียนมีใจรักในการทำการเกษตร และให้โรงเรียนได้ต่อยอดกิจกรรมทางด้านการเกษตรในโรงเรียน สามารถนำผลผลิตที่ได้ไปเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารให้แก่นักเรียนต่อไปได้